สวัสดีค่ะ ณยดา Tarot Queen นะคะ วันนี้นะคะนัทจะพาเพื่อนๆมาเล่นในหัวข้อไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะสำหรับคนที่อยากดูดวงแต่ไม่รู้จะถามเรื่องอะไร ไม่รู้จะดูเรื่องอะไรเนาะ เดี๋ยวนัทจะทำให้ หัวข้อนี้สัก เดือนละครั้งละกันนะคะ เดือนละครั้งเหมือนดูดวงรายเดือนไปเนาะ การดูดวงนี้เป็นการสุ่มดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เหตุการณ์อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณ หรืออาจจะสลับกับอีกฝ่ายก็เป็นได้นะคะ ดูเพื่อความสนุกสนาน อย่าเก็บไปจริงจังซีเรียสนะ ส่วนเรื่องอะไรที่คุณสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้นัดก็ยินดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกกองกันนะ อันนี้กองที่1นะคะ กองที่1น้องปลาสีเขียว กองที่2น้องปลาสีส้ม และกองที่3น้องปลาสีเหลือง นะคะ เลือกการกองไหนดีกองไหนดี ให้เวลาเลือก5วิจ้า ถ้าคุณต้องใช้สมาธิมากสามารถกดหยุดวิดีโอก่อนได้นะคะ แล้วก็ทำสมาธิเลือกเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันนะ มาแล้วมาแล้วนะคะ กองที่1นะ น้องปลาสีเขียว สำหรับคนกอง1นะคะ น้องปลาสีเขียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรื่องของการงานก่อนละกันเนาะ สำหรับคนน้องปลากองเขียว เอ้ย นัดพูดยังไง สำหรับคนที่เลือกน้องปลาสีเขียวนะคะ การงานของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะ การงานของคุณนะคะ คนน้องปลาสีเขียวนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไรอยู่นะ นะจะบอกว่าให้คุณค่อยๆคิดแก้ปัญหานะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ยังไงคุณก็จะได้รับชัยชนะแน่นอนนะคะ ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นปัญหาอะไรคุณจะผ่านมันไปได้นะ คุณจะได้รับโอกาสนะคะ อาจจะได้รับโอกาส อาจจะได้รับมอบหมายได้รับโอ๊ย ทำไมวันนี้นัดพูดแปลกๆ ได้รับ มอบหมายงานใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆนะคะ ที่ อาจจะเกิดจากเจ้านายหรือว่าหัวหน้าเล็งเห็นความสามารถความตั้งใจของเรานะคะ ทำให้เราได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ก็เป็นไปได้นะ สำหรับ ดูการเงินหรือดูความรักก่อนดี การเงินก่อนดีกว่าเนาะ สำหรับการเงินนะคะของคนกองอีกแล้ว ของน้องปลา คนที่เลือกน้องปลาสีเขียวนะ การเงินของ คนที่เลือกน้องปลาสีเขียวจะเป็นอย่างไงบ้าง เป็นยังไงเอ่ย เป็นยังไง น้องปลาสีเขียวนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะ การเงินอุดมสมบูรณ์ดีจ้าช่วงนี้นะ อาจจะมีการปาร์ตี้พบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงนะ เรื่องค่าใช้จ่ายก็ให้ระวังเรื่องของการพบปะเพื่อนฝูง งานสังสรรค์ งานเลี้ยง งานอีเวนต์ การออกไปปาร์ตี้อะไรพวกนี้นะคะ จะเป็นการเสียเงินในเรื่องนี้มากกว่านะ แต่ก็คุณก็ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ หาได้ก็เที่ยวได้นะคะ ก็ save save เอาละกันนะ พยายามควบคุมเอานะคะ การเงินดีจ้า ต่อไปมาดูเรื่องของความรักนะคะ น้องปลาสีเขียว คนที่เลือกน้องปลาสีเขียว ความรักช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ความรักของคนที่เลือกน้องปลาสีเขียวค่ะ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะ เดี๋ยวนะนัดขอขยายแป๊บนึง ว่ามันเป็น ความรักนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะ ความขัดแย้ง ความไม่ลงรอย ความเห็น ความคิดต่าง ความขัดแย้ง นัดอยากจะให้คุณลดความใจร้อนลงนะ เพื่อจะได้ปัญหามันจะได้น้อยลงนะคะ พยายามควบคุมตัวเองนะ พยายามใจเย็นๆ อย่าใช้อารมณ์นะคะ เพราะว่าความรักช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่จะมีปากมีเสียงกับคนรักนะคะ อ้าว แล้วถ้าไม่มีคนรักล่ะ <laughs> เดี๋ยวนัดดูให้นะ อันนี้สำหรับคนมีคู่ คนมีความรักนะคะ อาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทนะ ให้ระวังความใจร้อนของตัวคุณเอง เดี๋ยวนัดดูให้ สำหรับคนโสดล่ะคะ คนโสดที่เลือกน้องปลาสีเขียว ความรักของคุณจะเป็นแบบไหนในช่วงนี้นะคะ อาจจะอยู่ในสถานะของการแอบรักแอบชอบนะ ความรักที่เป็นความลับณตอนนี้ไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนไม่มีใครรับรู้นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณ อาจจะอยู่ในสถานะที่คุยกันอยู่แต่ไม่เปิดเผยให้คนอื่นรับรู้ หรืออาจจะเป็นการคุณแอบชอบเขา เขาแอบชอบคุณก็เป็นได้นะ แล้วเป็นยังไงต่อคะ สำหรับคนโสดนะคะ สำหรับคนโสดนะคะที่แอบชอบกันอยู่นะคะ ความรักลับๆของคุณมันจะจบลงนะ มันจะต้องจบลง ยังไงก็ต้องจบนะคะ เพราะว่า มันอาจจะไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปมารอเรือ มันอาจจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปแล้วนะคะสำหรับความรักลับๆของคุณนะ ดีใจด้วยเย่ๆสำหรับคนโสดเป็นข่าวดีนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่กอง2บายค่ะ แต่เดมาแล้วนะคะสำหรับกอง2นี่ คนที่เลือกน้องปลาสีส้มครับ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  รู้ได้ไงว่าเป็นตัวผู้เนาะ <laughs> ครับครับ น้องปลาสีส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ อะไร การงาน วันนี้นัดเป็นอะไรเนาะ <laughs> เรื่องของการงานนะคะ คนที่เลือกน้องปลาสีส้ม การงานจะเป็นยังไงบ้าง น้องปลาสีส้ม มีเรื่องให้ทำเยอะแยะเลย ไม่รู้จะทำอะไรก่อน งานเยอะมาก ช่วงนี้นะคะ คนที่เลือกน้องปลาสีส้มนะ การงานของคุณนะคะ รู้สึกว่าจะมีงานเข้ามาเยอะมาก หรืออาจจะมีทางเลือกหลายทางให้คุณได้ทำนะคะ อาจจะไม่ใช่งานเดียวเนาะ อาจจะหมายถึงงานหลายงานที่คุณอยากจะทำอยู่ตอนนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึก สับสนวุ่นวายนิดนึงว่าจะทำอันไหนก่อนหลังดี ควรจะทำหรือไม่ควรจะทำ จะทำอันไหนจะหยิบอันไหนอะไรประมาณนี้เนาะ เหมือนประมาณว่าสับสนนะคะ ยังไม่ค่อยมั่นคงกับเรื่องของการงานเท่าไหร่นะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็เป็นได้นะ อาจจะมี หรือคุณอาจจะสมัครงานไว้หลายที่นะ แล้วเขาเรียกพร้อมกันก็เป็นได้ แล้วคุณก็ ไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดีนะคะ ไม่รู้จะเลือกงานไหนดี ประมาณนี้นะ ก็เลือกงานที่ถูกใจเราที่สุด ชอบที่สุดแหละเนาะ ทำในงานที่รักมันจะมีความสุขนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องของการเงินน้องปลากองส้มนะคะ คนที่เลือกน้องปลาสีส้ม อ้าว นัดก็เนาะ คนที่เลือกน้องปลาสีส้มนะคะ การเงินช่วงนี้เป็นแบบไหนนะคะ การเงินน้องปลาสีส้ม คุณอาจจะได้รับ เดี๋ยวนะ <laughs> กระเด็น คุณอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ ข่าวดีในเรื่องของเงินเก่า เงินเก่าในที่นี้อาจจะเป็นเงินที่คุณได้ลงทุนไป รอเงินปันผล หรืออาจจะเป็นเงินจากเพื่อนๆที่หยิบยืมไปลูกหนี้เก่าอะไรประมาณนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องนี้นะ คุณอาจจะได้เงินคืน หรืออาจจะ ได้แบ่งคืนบ้าง ได้ส่วนแบ่งได้อะไรประมาณนี้นะ อาจจะมีรายรับเข้ามานะคะ ต่อไป น้องปลาสีส้มเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง นัดเป็นคนที่ <laughs> มีปัญหาเรื่องของการใช้ รอเรือ <laughs> นะคะ ลิ้นแข็งมาก เอาเถอะ ฟังให้รู้เรื่องก็พอเนาะ จะพยายามปรับปรุงนะคะ ปกติก็พูดแบบ อย่างนี้แหละ ไม่ค่อยได้ใช้ สมบัติสำนวนสักเท่าไหร่ ความรักนะคะ ความรักของ น้องปลาสีส้ม เดี๋ยวนะ ขอสับหน่อย ความรักของน้องปลาสีส้ม ช่วงนี้สำหรับคนมีคู่เป็นยังไงบ้างนะคะ ทำไมขึ้นเหมือนกอง น้องปลาเขียวเลย ความรักของคนมีคู่นะคะ คุณอาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทความไม่พอใจนะคะ การใช้อารมณ์ เข้าหากันเนาะ ติดอยู่ในปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ เราเครียดหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นมานานแล้ว แล้วเราไม่สามารถแก้ไขมันได้นะ มีความกลัวนะคะ ไม่กล้าตัดสินใจเนาะ มันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้นะคะ คิดไม่ตก ทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าในใจคุณน่ะมันกลัวด้วย ผสมกับความที่ มันเป็นปัญหาเรื้อรัง คุณก็เลยแบบไม่อยากจะ ทำอะไรแล้ว ปล่อยมันอะไรเงี้ย ปล่อยให้มันไป ปล่อยให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็น ไม่อยากจะทำอะไร ไม่อยากจะแก้ไข ไม่อยากขยับ ไม่อยากยุ่งอะไรแล้ว ประมาณนี้นะคะ เหมือนทำอะไรไปก็มีแต่ความขัดแย้งเนาะ ก็พยายามใช้เหตุใช้ผลนะคะ ใช้สติในการ แก้ปัญหานะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองเนาะ สำหรับ ต่อไป คนโสดล่ะคะ คนที่เลือกน้องปลาสีส้มนะคะ คนโสดเรื่องความรักจะเป็นยังไงบ้าง ความรักคนโสดน้องปลาสีส้ม คนโสดน้องปลาสีส้ม ช่วงนี้ รู้สึกเหมือนคุณจะ มองเรื่องของการเงินมากกว่าเรื่องของความรักเนาะ คนโสดช่วงนี้นะ เพราะว่าชีวิตคุณน่ะมันผ่านอะไรมาเยอะนะคะ ปัญหาในเรื่องของความรัก อาจจะผ่านทั้งเรื่อง ความรักที่ไม่ดี การถูกหักหลังหลอกลวง หรือว่าอาจจะแบบผ่านการหย่าร้างอะไรประมาณนี้นะ เลยทำให้คุณแบบไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้มแข็งมาก สตรองมากนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตโสดนะ คุณพึงพอใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ มุ่งหน้าสู่เรื่องของการงานการเงินมากกว่านะ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามา เพราะว่าคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ด้วยเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าอาจเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้โฟกัสไม่ได้มองหา มันก็เลยไม่ได้เจอนะ ส่วนมีใครมาชอบไหมรักไหมมันก็อาจจะมีเนาะ อาจจะมีแต่คุณไม่ได้มองตรงนี้มากกว่านะ จบแล้วสำหรับคน กองสอง ไม่รู้จะพูดยังไงสำหรับน้องปลาสีส้มหรือคนกองสองนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับน้องปลาสีเหลืองละกันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า น้องปลาสีเหลืองนะคะ น้องปลาเหลือง ปลาเหลือง ปลาเหลือง สำหรับ น้องปลาเหลือง เดี๋ยวเรามาดูกัน การงานของคนที่เลือกน้องปลาสีเหลืองเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานของคนที่เลือกน้องปลาสีเหลืองค่ะ นัดก็ว่านัดสับไพ่นะ ทำไมออกมาแบบเดือด การงานนะคะ ของน้องปลาสีเหลือง คุณเป็นคนที่งานยุ่ง งานยุ่งงานเยอะเหมือนกันนะ เหมือนกับคนกองน้องปลาส้มเมื่อกี้นะคะ คุณเป็นคนที่ งานเยอะงานยุ่ง ยุ่งมากนะคะ แต่คุณจะเป็นคนที่ควบคุม สถานการณ์ควบคุมเวลาจัดการกับเวลาการทำงานได้ลงตัวนะ มันก็จะทำให้สถานะการเงินของคุณมันดีไปด้วยนะคะ มองหางานคุณจะ มองหางาน เจองานที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณเพิ่มขึ้นได้นะคะ ในช่วงนี้นะ มาดูการเงิน การเงินของน้องปลาสีเหลือง คนที่เลือกน้องปลาสีเหลืองนะคะ การเงินเป็นยังไง การเงินของคนที่เลือกน้องปลาสีเหลืองนะคะ ช่วงนี้นะคะมีคนช่วยใช้เงินเนาะ <laughs> ช่วงนี้มีคนช่วยใช้เงินนะคะ อาจจะเป็นแฟนคนรัก บุตรบริวาร ญาติพี่น้องอะไรนะ คนในครอบครัวนะคะ พ่อแม่อะไรเงี้ย เขาอาจจะมีเรื่องให้เราต้องได้ใช้จ่ายนะคะ ทั้งที่คุณก็ไม่ได้อยากจ่าย ไม่ได้อยากยุ่งเนาะ แต่มันเป็นอะไรที่คุณต้องให้อะนะคะ มันเป็นอาจจะเป็นเพราะเขาเป็นพ่อเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ย คุณก็คือมีความจำใจต้องให้ มีคนช่วยใช้เงินนะคะ ถึงจะไม่อยากให้แต่ก็ให้ว่างั้นเถอะ เดี๋ยวขอขยายนิดนึง มีอะไรเพิ่มเติมไหม แต่ว่าไม่มีปัญหานะคะ การให้ของคุณน่ะ มันส่งผลให้คุณจะมีรายได้เข้ามาเหมือนกันนะคะ ในช่วงไหนที่คุณรู้สึกขาดแคลน ช่วงไหนที่คุณรู้สึกแบบว่า มันไม่พอใช้อะไรประมาณเนี้ย มันก็จะมีรายได้เข้ามาให้คุณแบบ ได้หมุนไปเรื่อยๆเนาะ ยังไม่มีปัญหานะ อาจจะฝืดๆนิดนึง แต่ก็ พอไปได้นะคะ มาดูเรื่องความรักของคนที่เลือกน้องปลาสีเหลืองค่ะ ความรักน้องปลาสีเหลืองสำหรับคนมีคู่ค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ น้องปลาสีเหลืองนะ อาจจะมีเรื่องนะคะ ให้กังวลใจนิดนึงกับเรื่องของคู่นะคะ เรื่องของคนรักนะ เดี๋ยวดูให้ละกันเนาะว่ามันจะเป็นเรื่องอะไร มีเหตุกังวลใจเกี่ยวกับ เรื่อง ของคนรักนะคะ มีปัญหาที่หนักอยู่นะ คุณรู้สึกว่ามันหนักมันเหนื่อยนะคะ กับเรื่องของคนรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าปัญหา มันเกิดจากหน้าที่การงานหรือจากผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ เหมือนมันทำให้ความสัมพันธ์มันไปได้ยากอะไรประมาณนี้เนาะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานเขาอาจจะต้องไปทำงานต่างประเทศ หรืออาจจะต้องแบบว่าทำงานต่างถิ่นต่างจังหวัดต้องห่างกันไปนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในฝ่ายเขาฝ่ายเรานะคะ ที่แบบ ฝ่ายเขาไม่ชอบเราฝ่ายเราไม่ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคในการสานสัมพันธ์ในการคบหานะ มีความขัดแย้งจากเรื่องภายนอกนะคะ เรามาดูสำหรับคนโสดที่เลือกน้องปลาสีเหลือง ความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดน้องปลาสีเหลือง น้องปลาสีเหลืองคนโสดนี่ เหมือนจะนึกถึง คนเก่าๆนะ นึกถึงคนเก่าๆ คุณพยายามที่จะลืมพยายามต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองที่จะลืมคนเก่าๆในอดีตของคุณนะคะ คุณพยายามที่จะลืมพยายามที่จะไม่นึกถึงนะ แต่มันก็วนเวียนอยู่ในหัวเนาะ เพราะว่า อดีตของคุณน่ะ มันก็คือคนที่คุณรักคนที่คุณเคยใส่ใจอะค่ะ มันก็เลยจะต้องเป็นอะไรที่วนเวียน ยิ่งลืมยิ่งจำนะ ยิ่งลืมยิ่งจำยิ่งทรมานนะคะ พยายามใช้ความเข้มแข็งในการต่อสู้กับความรู้สึกนะ น่าจะบอกว่า เรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องลืม ไม่จำเป็นต้องจำนะคะ หาเวลาไปทำอย่างอื่น อ่านหนังสือฟังเพลงดูหนังเที่ยวปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ แล้วพอเราทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ ความรู้สึกของเรา ความนึกคิดของเราอ่ะ มันจะโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะ แล้วอะไรที่มันอยู่เป็นความหลังอะไรพวกเนี้ย มันก็จะไม่ได้เข้ามาฟุ้งซ่านอยู่ในหัวสมองเรานะ อย่าไปโฟกัสนะคะ ไม่ว่าจะจำหรือจะลืมนะ มันจะฝังอยู่ในหัวของคุณนะ ยังไงคุณก็ลืมไม่ได้นะคะ นัดคิดว่าให้ทำปัจจุบันมองปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ หาสิ่งที่ชอบทำแล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ จบแล้วสำหรับน้องปลาสีเหลือง หมดแล้วเนาะ นัดพูดครบแล้วนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ จบแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ฝากเนื้อฝากตัวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นัดนะคะ บ๊ายบายค่ะ